สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด หกสิบ รายการเลยนะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ลองเลือกดูรับชมได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจยังไงนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ ด้านหลังมีโค้ดภาษาจีนนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ มีมาหลากหลายพิมพ์นะคะ มีมาหลากหลายพิมพ์นะคะ ลองเลือกดูเลือกชมเลยนะคะ ลองเลือกดูเลือกชมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ องค์นี้ชุบรักสองสีเลยนะคะ องค์นี้มีทาแบบเหมือนเป็นทาสีรักมาสองสี ด้านหลังมีรอยแตกลายงานะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ นี่เป็นเนื้อชุบรักสองสีแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ที่มีรูปเจดีย์รูปวัดมีคนพายเรือนะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ องค์นี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ บอกเลยนี่เห็นเป็นชัดเลยนะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นดูแบบว่าเป็นศิลปะนะคะ ดูความสวยงามได้เลยนะคะ มีพระสมเด็จอยู่ตรงกลางเจดีย์นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สี่นะคะ ถ้าชอบใจถูกใจยังไงนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะน้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้จะมีคราบลักสีดำนะคะ ติดนิดนึงนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ด้านหลังมีโค้ดภาษาจีนตัวเดียวนะคะ ด้านหลังมีโค้ดภาษาจีนตัวเดียวนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ห้านะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันก่อนนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันก่อนเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้จะมีคราบนะคะ มีคราบรักนะคะ ติดอยู่ที่องค์พระนะคะ องค์นี้รายการที่หกส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ ดูไม่ทันยังไงนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้จะมีเนื้อมวลสารนะคะ องค์นี้จะมีเนื้อมวลสารนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เนื้อผิวแตกลายงานะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆสามารถจดหมายเลขรายการนะคะ แล้วโทรมาสั่งกับน้องได้เลยนะคะ ออกไปนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ เป็นมีแบบว่าขาโต๊ะสาม สามชั้นนะคะ พุทธซ้อนขาโต๊ะสามชั้น องค์นี้เหมือนจะมีหน้ามีตาเลยนะคะ องค์ใหญ่ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ น้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่แปดนะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ ก็ลองรับดูรับชมนะคะ มีหลากหลายพิมพ์นะ มีหลากหลายพิมพ์นะคะ พี่ๆลองเลือกดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะคะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะ พิมพ์หน้าตาแบบนี้น้องไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ จะมีความแบบผอมเพรียวเล็กเลยนะ เสียนเล็กด้วยนะคะ มีเหมือนมีหูนิดๆนะคะ เหมือนมีรอยหูขึ้นมานิดๆนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อชุบรักนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อชุบรักแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ บางองค์ก็ส่องให้ดูช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ว่าบางครั้งสังเกตบ้างไม่สังเกตบ้างนะคะ อันนี้จะมีโค้ดนะคะ โค้ดภาษาจีนแหละเนาะ มีโค้ดเหมือนภาษาจีนนะเนาะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นนารายจักรปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ เหรียญหลวงพ่อพาน รายการที่สิบสอง ตะกรุดคู่มหาอำนาจ ปีสองห้าสามแปดนะคะ ตะกรุดคู่มหาอำนาจปีสองห้าสามแปดนะคะ หลวงพ่อพาน ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นหลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่สิบสามนะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ แจกทานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เป็นรายการที่สิบสามนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูหน้านะ น้องส่องให้ดูหน้าพระนะคะ ดูให้ชอบนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจนะคะ อ่า พี่ๆไม่ได้ฟังเสียงน้องอย่างเดียวนะ พี่ๆต้องดูภาพประกอบด้วยนะคะ นี่นะ พระปิดองค์ไหนก็ได้องค์นั้นเลยนะพี่นะ บางองค์อาจจะมีตำหนิมาบ้างนะคะ ต้องแจ้งพี่ๆนะคะ เอาที่รับได้ เอาที่ชอบเนาะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เหรียญรุ่นนา เอ้ย อันนี้จะเป็นเสมานะคะ เป็นเสมาสมปรารถนานะคะ เสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ น้องก็ส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ น้องก็จะส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้าปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ ถ้าจะเป็นปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้าต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะคะ เหรียญทรงข้าวหลามตัดหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนมหาอุดนะคะ พระปิดตาด้านหลังเป็นปิดตามหาอุดนะคะ หลวงพ่อพัดนะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญยืนวันทาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะ น้องจะส่องเนื้อผิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ พี่ๆท่านไหนสั่งไว้จำไม่ได้แล้วนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ลองโทรมาสั่งกันอีกรอบนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ถ้าหลายวันไม่ได้รับของรบกวนพี่ๆถ้าอยากได้อยู่นะคะ โทรหาหนูอีกรอบนึงนะ บางทีรับสายไว้หลายสายอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อาจจะมีตกหล่นไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังน้องส่องให้ดูเนื้อผิวกันเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเนื้อหล่อทองเหลืองนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ หลวงพ่อทบ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะคะ แปดเหลี่ยมไม่มีกรอบเอาเป็นกรอบกลมมาใส่แทนเลยนะคะ เป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมโชคเหนือเมฆหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยี่เกาะหง เขียนว่าศิรามหาเฮงนะคะ เขียนว่าศิรามหาเฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่ยี่สิบนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นขวัญถุงนะคะ ด้านหลังเป็นขวัญถุงนะคะ เขียนวัดบ้านจานนะคะ เขียนวัดบ้านจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งเหรียญที่ระลึกนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานปีสองห้าสี่สามนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่ยี่สิบสามหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะคะ นครปฐม องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ตัวยันอักขระเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญทรงเสมาหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญทรงเสมาหลวงพ่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มีห่วงนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมีห่วงนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านด้านหลังนะคะ เขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดเหมือนกันเลยนะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่เนื่องนะคะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะ หลวงปู่เนือง หลวงปู่เนื่องนะพี่นะ ลองดูนะคะ นอเอืองอเนืองไม่เอกเนื่อง อืม สะกดเลยนะพี่นะ เหมือนจะเขียนว่าเนื่องนะคะ หลวงปู่เนื่องนะคะ หลวงพ่อเนื่อง ลาภผลพูนทวีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ มีต่อโค้ดมาตรงนี้นะคะ หนึ่งตัวนะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อชุบนะคะพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์วรานะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ธรรมจักรทอง รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เอ้ย รายการที่สามสิบนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ องค์เมื่อกี้ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ ชื่อรุ่นสุดท้ายรายการที่สามสิบเอ็ดปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวิร์นนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวิร์นหน้าตรงนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนมหาบารมีหลวงปู่เวิร์นนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ศิลายืนนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลายืนชื่อรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ เป็นกฐินรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชรายการที่สามสิบสี่นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ พระหลวงพ่อเงินนาคปกนะคะ พระหลวงพ่อเงินมีนาคปกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลารายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เพิ่งสังเกตนะว่ากรอบนี้มีคำว่าศิลาด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ปีพศสองห้าหรือสองสี่แปด สองสี่แปดห้าไหมคะ มองไม่ค่อยชัดนะเนี่ย พี่ๆลองสังเกตกันเอานะคะ สองสี่แปดห้า แปดสี่ ประมาณนั้นนะคะ ตัวเลขที่มองเห็นคร่าวๆเนาะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเป็นพระนาคปกนะคะ พระนาคปกที่ระลึกครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ วัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อแดงรายการที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รูปหล่อหลวงปู่มหาศิลารายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่สี่สิบสาม เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ด่านขุนทด รุ่นพิเศษสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ สี่สิบห้านะคะ เป็นพระทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ มีแบบเป็นเหมือนพระหล่อนะคะ เหมือนเป็นพระรูปหล่อนะคะ องค์นี้น้องก็ยังไม่รู้จักชื่อพระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหกนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบรายการที่ สี่สิบหกนะคะ วัดโบสถ์โพทองนะคะ วัดโบสถ์โพทองปี สองห้าหนึ่งแปดนะคะ ปี สองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงพ่อทบรายการที่ สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ สี่สิบแปดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหน้ายิ้มสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปดนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ศิลาที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ หลวงปู่ศิลาที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้านะคะ รายการที่ สามสิบนะคะ รายการที่ สามสิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ทรงจอบนะคะ ใหญ่เลย เขียนรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ น้องส่องให้ดูก่อนนะ ไม่มีชื่อพระบางทีก็ไม่รู้จักนะคะ เอาเป็นว่ารูปทรงแบบนี้เขียนหลวงพ่อเดิมนะคะ เขียนพ่อเดิมนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะ เขียนว่าพ่อเดิมนะ รายการที่ ห้าสิบสอง ถ้าไม่รู้จักขอไม่บอกชื่อบอกเป็นหมายเลขได้ไหม องค์นี้รายการที่ ห้าสิบสองนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง มองเอาเลย นี่นะคะ ห้าสิบสองนะ รายการที่ ห้าสิบสามค่ะ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม รายการที่ ห้าสิบสามนะคะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์จัมโบ้ เลี่ยมกรอบกันน้ำ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ พระปิดตา ด้านหลังนะคะ มีตัวยันห้าตัวแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกเป็นเหรียญเจริญพรบนไม่ตัดปีกปีสองห้าหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิมอายุเก้าสิบห้าปี ด้านหลังนะคะ ตัวยันอักขระนะคะ แล้วก็เขียนที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยอง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระสังฆจายวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระสังฆจายวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ น่าจะเป็นเขารูปช้างไหมคะ มีรูปช้างแบบนี้ด้วยนะคะ มีรูปช้างทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ รายการที่ห้าสิบเก้าหลวงพ่อสำเร็จนะคะ หลวงพ่อสำเร็จนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่หกสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่หกสิบนะคะ เป็นหลวงพ่อสุด หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกสิบ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่หกสิบ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ